สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเข้าพรรษานะครับ ผมจะพาท่านผู้ชม กราบพระนะครับเก้าวัดนะครับในจังหวัดสกลนคร วัดแรกที่เราจะเริ่มนะครับ ก็คือวัดใหม่บ้านตาลแห่งนี้นะครับ ซึ่งเป็นวัดของท่านหลวงปู่คำบ่อทิตตปัญโยนะครับ ท่านเป็น พระผู้เฒ่านะครับ ปัจจุบันนี้ท่าน เก้าสิบเอ็ด ปีพรรษา เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่พรหมนะครับ แล้วท่านได้มีโอกาสได้ติดตามหลวงปู่ขาว หลวงปู่ฝั้น หลวงปู่เทศนะครับ วันนี้เราพามากราบท่านเป็นที่แรกนะครับ ที่วัดใหม่บ้านตาล ซึ่งอยู่ห่างจาก อำเภอสว่างแดนดินเพียง สิบสาม กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ข้างหลังผมนะครับเป็นพระบรมธาตุเจดีย์ศรีมงคลนะครับ เดี๋ยวตามผมมาดูว่าข้างในนั้นมีอะไรบ้างยังไงครับ เชิญครับผม บริเวณชั้นบนสุดของ พระบรมธาตุพระบรมเจดีย์ศรีมงคลนะครับ ก็จะมีมณฑปประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ที่อยู่บนชั้นบนสุดของบรมธาตุเจดีย์นะครับ แล้วก็จะมี พระพุทธรูปเก่าแก่ นะครับ ให้สักการะนะครับ วันนี้ ผมโชคดีนะครับที่ได้เข้าไปกราบหลวงปู่นะครับ แต่เนื่องจากท่านชราภาพมากแล้ว แล้วก็ไม่ได้กราบขออนุญาตท่านนะครับ ก็เลยไม่ได้บันทึกภาพ ของท่านนะครับ ในขณะที่ไปกราบท่านมาฝากท่านผู้ชม รอบๆพระบรมธาตุเจดีย์นะครับ จะสามารถชมทิวทัศน์รอบๆเจดีย์ได้ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ วัดที่สองที่ผมพาทุกท่านมากราบนะครับ คือวัดถ้ำพวง ของหลวงปู่วันอุตตโมนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่นี้คือพิพิธภัณฑ์อัฐบริขารของหลวงปู่วัน อุตตโมนะครับ อยู่ที่วัดถ้ำพวง นะครับ หรือ วัด อภัยดำรงธรรม ข้างบนวัดถ้ำพวงนะครับ จะมีการจำลอง สังเวชนียสถานสี่ตำบลจากประเทศอินเดียนะครับ อันแรกที่ผมพาท่านมานะครับ คือจำลองสถานที่ประสูติของ ส สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ อันแรกนะครับ ที่ผมพาท่านขึ้นมาชมนะครับ อยู่ในบริเวณวัดถ้ำพวง นะครับ บนภูผาเหล็กนะครับ องค์ที่สองนี้นะครับเป็นเจดีย์ศรีมหาโพธิ์ นะครับสถานที่ ตรัสรู้ ขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ภาพมุมสูงนะครับจากหน้าผาของอุทยานแห่งชาติภูผาเหล็ก ครับ ด้านหน้าของ พระเจดีย์ องค์ที่สอง ครับ ก็จะเห็นวิว ด้านล่างนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับ องค์ที่สามนะครับเป็น เจดีย์ปฐมเทศนา ครับ เป็นองค์ที่สามนะครับ องค์ที่สี่นะครับเป็นเจดีย์ ปรินิพพานนะครับ เป็น สังเวชนียสถาน สี่ตำบลนะครับเป็นองค์สุดท้ายแล้วนะครับ ซึ่งข้างบนนี้ก็จะมองเห็นวิว ด้านล่างของภูผาเหล็กสวยงามมากนะครับ วัดต่อไปที่ผมจะพาท่านผู้ชมไปกราบนะครับคือวัดป่าบ้านหนองผือ นะครับหรือวัดภูริทัตตธิราวาสนะครับที่อยู่ที่บ้านหนองผือ ตำบลนาในอำเภอพรรณานิคม เป็นวัดของหลวงปู่มั่นนะครับ ซึ่ง การเดินทางนะครับเมื่อเราลงมาจากวัดถ้ำพวงอำเภอสองดาวแล้วนะครับ เราวิ่งมายังป้ายบอกทางจังหวัดสกลนครนะครับมายังบ้านคำบิด นะครับอำเภอวาริชภูมินะครับเราวิ่งเข้าอำเภอวาริชภูมิมุ่งตรงมายังอำเภอพังโคนนะครับจนมาถึงเขื่อนน้ำอูนนะครับเราก็เลี้ยวเข้าเลี้ยวขวาเข้ามายังเขื่อนน้ำอูนนะครับแล้วก็วิ่งเข้าสันเขื่อนน้ำอูนผ่านไปยังบริเวณเทือกเขาภูพานนะครับในเขตอำเภอพรรณานิคมนะครับเดี๋ยวตามผมมาครับ นี่คือมหาธาตุเจดีย์หลวงปู่มั่นนะครับ อยู่ที่วัดบ้านหนองผือนะครับ หรือวัดภูริทัตตธีรวาสนะครับบ้านหนองผือตำบลนาในอำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนครนะครับ ซึ่งเป็นวัดที่หลวงปู่มั่นได้จำพรรษาอยู่ถึงห้าปีนะครับ ระหว่างปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบแปดถึงสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสองนะครับ รอบๆของมหาเจดีย์นะครับ ก็จะมี รูปหล่อนะครับของพระอริยเจ้าอริยสงฆ์นะครับลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่น ทั้งหกสิบสามรูปนะครับ เรียงรายอยู่รอบๆมหาเจดีย์ วัดที่สี่ ที่ผมจะพาท่านผู้ชมมากราบนะครับคือวัดป่าอุดมสมพรอำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนครซึ่งเป็นวัดของหลวงปู่ฝั้นอาจาโรนะครับ ซึ่งเมื่อเราออกจากวัดป่าบ้านหนองผือหรือวัดภูริทัต ธีราวาสแล้วให้เราลงเขาตรงเข้ามายังอำเภอพรรณานิคมเลยครับวัดอุดมสมพรจะอยู่ในอำเภอพรรณานิคม สิ่งแรกที่ผมจะพาท่านผู้ชมมากราบที่วัดแห่งนี้ก็คือไปกราบยังกุฏิของหลวงปู่ฝั้นที่ท่านได้จำพรรษาอยู่ซึ่งที่นั่นจะมีรูปหล่อของหลวงปู่ฝั้นให้เราสักการะ
ต้นไม้กลายเป็นหินครับ
อ๋อ
ต้นไม้กลายเป็นหินเอามาจากภูพาน
ครับ ครับผม
แต่ตอนเอามานะมันหัก มันหักออกเป็นสองส่วน ทีนี้อีกครึ่งหนึ่งอาจารย์เทศเอาไปวัดหินมักเป้งครับ อยู่หนองคายนะ ตัวนี้เป็นกุฏิรับเสด็จพระสังฆราชองค์ปัจจุบันนี่ครับ เพิ่นเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ฝั้นครับ
อ๋อ ครับครับครับผม
หลวงปู่ฝั้นเคยพยากรณ์เพิ่นไว้ว่า ภาวนาดีๆนะภายภาคหน้าเธอจะได้เป็นพระผู้ใหญ่ ก็บ่รู้ว่าสิใหญ่ระดับกษัตริย์
อ๋อครับครับครับ
<laughs> ขนาดนี้อันนี้เป็นกุฏิเพิ่นครับ ที่เพิ่นละสังขารอยู่ตรงนั้นครับอยู่ห้องข้างในก็เข้าไปกราบได้เลยครับ
ครับผม
ถึงประตูออกแล้วเข้าไปกราบ แล้วก็ข้างในเจดีย์ห้ายอดนั่นอยู่ข้างบนนะครับ จะมีพระสารีริกธาตุ กระดูกพระพุทธเจ้านะครับแล้วก็
ศาลาแห่งนี้ ศาลาที่ ผมกำลังพาท่านผู้ชมกราบหลวงปู่อยู่ตอนนี้นะครับ คือที่สถานที่ที่หลวงปู่มั่นนะครับ ท่านได้ เทศนาธรรมเป็นครั้งสุดท้ายที่นี่ที่ ศาลาการเปรียญวัดป่ากลางโนนผู้นะครับบ้านกุดก้อมหมู่ที่เจ็ดอำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนคร วัดที่หกนะครับคือวัดถ้ำขามนะครับ ซึ่งวัดนี้จะต้องเดินขึ้นบันไดไปนะครับ วัดถ้ำขามนี้เป็นวัดที่หลวงปู่ฝั้นได้มาจำพรรษาอยู่ที่นี่นะครับ และก็หลวงปู่เทศเทศรังสีได้มาจำพรรษาต่อหลังจากนั้นนะครับและก็ท่านหลวงปู่เทศก็ละสังขารที่นี่ วัดสามวัดที่ผมพาท่านผู้ชมมาซึ่งจะอยู่บนภูเขานะครับวัดแรกก็คือวัดถ้ำพวงอันนั้นอยู่บนภูผาเหล็กนะครับซึ่งต้องขับรถขึ้นไปบนเขาวัดที่สองก็คือวัดป่าหนองผือหรือวัด ภูริทัตถิราวาสนะครับที่เราลงมาแล้วนะครับแล้วก็วัดถ้ำขามนี้นะครับอยู่บนเทือกเขาภูพานวัดป่าหนองผือกับวัดถ้ำขามจากเทือกเขาภูพานซึ่งต้องขับรถขึ้นเขาไป แต่ว่าทางสะดวกสบายนะครับรถเล็กรถเก๋งขึ้นมาได้ทั้งหมดนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินขึ้นบันไดไปซึ่งไม่ไกลครับประมาณ สองร้อยเมตรนะครับขึ้นบันไดไป การมาที่วัดนี้มาจากวัดที่ห้า คือวัดป่ากลางโนนผู้นะครับ เราเลี้ยวซ้ายข้างวัดเลยนะครับมาตามป้ายบอกทางวัดถ้ำขามประมาณยี่สิบกิโลครับก็ถึงที่นี่นะครับวัดถ้ำขาม นี่คือกุฏิของหลวงปู่ฝั้นนะครับและต่อมาหลวงปู่เทศท่านได้มาจำพรรษานะครับ นี่คือกุฏิของท่าน จะพาท่านไปข้างบน นี่คือกุฏิพ่อแม่ครูอาจารย์นะครับ และยังมีอัฐบริขารของท่าน นะครับ ของหลวงปู่เทศหลวงปู่ฝั้นนะครับ ยังมีอัฐบริขารของท่านอยู่ข้างใน ครับ สาธุนะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ตำนานเล่าว่าตอนที่หลวงปู่ฝั้นท่าน จาริกมาที่นี่นะครับถ้ำนี้เป็นที่อยู่อาศัยของเสือแม่ลูกอ่อนนะครับ แต่ด้วยบารมีของพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่ฝั้นนะครับ เสือแม่ลูกอ่อนนะครับตัวนี้นะครับก็ได้สละถ้ำ ให้กับหลวงปู่นะครับเพื่อ ปฏิบัติธรรมนะครับ ครับ ถ้ำแห่งนี้ก็เลย ได้ปั้นรูปปั้นเสือแม่ลูกอ่อนนี้ไว้นะครับที่ใต้กุฏิของหลวงปู่ นี่คือวัดป่านาคนิมิตรตำบลตองโขบ อำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนครนะครับ เป็นวัดที่ครูบาอาจารย์ใหญ่ฝ่ายวิปัสสนานะครับคือหลวงปู่มั่นหลวงปู่เสา ท่านได้เคยมาจำพรรษาที่นี่นะครับและเห็นว่าเป็นมีทำเลที่สัปปายะนะครับ ท่านจึงดำริที่จะสร้างวัดขึ้นนะครับ กุฏิที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับคือกุฏิหลวงปู่มั่นนะครับคือกุฏิหลวงปู่มั่น นะครับซึ่งก่อนที่จะสร้างกุฏินี้นะครับพอญาติโยมมาถามท่านว่าจะให้สร้างตรงไหนนะครับ ตามคำบอกเล่าของหลวงปู่ว่านนะครับ ท่านเล่าว่าหลวงปู่มั่นก็ บอกว่าให้ไปทำตรงที่ พญานาคเขา ทำที่ไว้นะครับ ซึ่ง เป็นที่มาของวัดนาคนิมิตรนะครับ นี่คือกุฏิหลวงปู่มั่นครับผม